เล่กันต่อพาไปเลยลำไยครับน้องงอม
ภาคเหนือเหรอ
นะครับ ไม่ครับทางภูเก็ต
อ๋อค่ะ
นะครับที่ภูเก็ตก็มีสวนลำไยนะครับนี่อยู่ที่ภูเก็ตนะครับลำไย GAP แห่งแรกนะครับแห่งเดียวของภูเก็ตเก็บเกี่ยวผลผลิตจำหน่ายกันแล้วนะครับในช่วงนี้ แล้วก็เกษตรกรต้นแบบเจ้าของแปลงเรียนรู้สินค้าเกษตรกำลังให้ผลผลิตเต็มต้นเลยปีนี้เกษตรกรยิ้มรับเพราะลำไยให้ผลผลิตมากกว่าทุกปีผู้บริโภคให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับมีการสั่งจองเมาลำไยกันทั้งต้นเลยทีเดียวเลยที่เราเห็นนี่คือต้นลำไยนะครับไม่ใช่ต้นส้มโอละมุดลำไยนะครับ
อืม
พ่นโตเท้าเรียนทริปเลยภายในสวนลำไยกว่า200ต้นของคุณผีเสรีอุดมลาภเกษตรกรต้นแบบศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอท่าล่างจังหวัดภูเก็ตภูเก็ตก็มีสวนเกษตรกันนะเป็นสวนลำไยคุณภาพนะครับพันมาตรฐานการปฏิบัติการทางเกษตรที่ดีเรื่องลำไย
ค่ะ
GAP นั่นเองครับเป็นสวนลำไยแห่งแรกแห่งเดียวในจังหวัดภูเก็ตบนเนื้อที่5ไร่ครับเป็นการนำผลไม้ทางภาคเหนือมาทดลองปลูกในเขตร้อนชื้นทางภาคใต้จนประสบความสำเร็จครับ
โดยพีเสรีเจ้าของสวนลำไยก็บอกกับทีมข่าวค่ะว่าในปีนี้เนี่ยลำไยในสวนไฮพ้นผลิตมากว่าทุกปีเมื่อที่เราเห็นค่ะลำไยเต็มตอนออกพ่นเยอะจนว่าต้องห้ามไม้มาค้ำกันไว้เลยทีเดียวค่ะโดยลำไยภายในสวนเนี่ยมี3สายพันธุ์ด้วยกันก็คือสายพันธุ์อีดอนะคะพวงทองแล้วก็แพทน้ำนึ่งมีความพิเศษก็คือทางเนื้อแล้วก็รสชาติเนี่ยจะแตกต่างจากลำไยในท้องตลาดแล้วก็ลำไยจากทางภาคเหนือกันส่วนราคาค่าอยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทค่ะที่ราคาสูงว่าท้องตลาดก็เพราะว่าเป็นลำไยออร์แกนิกนะคะลำไยคุณภาพเกรดดีของภูเก็ตรสชาติหวานพอดีเนื้อมากแล้วก็แห้งแมทแลกกันแล้วก็ที่สำคัญลำไยในสวนจะมีผู้บริโภคจ้องกันล่วงหน้าจ้องกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะตั้งแต่ว่ายังไม่ออกลูกโดแล้วก็มีพ่อค้าคนกลางเนี่ยค่ะมารับซื้อจากสวนแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมแล้วก็ซื้อลำไยจากสวนค่ะเมื่อที่เราเห็นนักท่องเที่ยวในกลุ่มนี้แหละค่ะมาเมาลำไย30 โลค่ะเพราะว่ากินและติดใจในรสชาติลำไยภูเก็ตนะโดยนักท่องเที่ยวบอกว่ามาซื้อลำไยจากสวนผีเสรีทุกปีแล้วเพราะว่าร้อยค่ะเปลือกบางเนื้อแน่นไม่ช่ำน้ำคือมันแห้งอะนะแมทแหลกค่ะรสชาติก็หวานร้อยว่าลำไยทั่วไปสำหรับใครที่แลแล้วอยากที่ลองชิมมั่งนะก็ต้องแค่กันที่แหละค่ะเพราะว่าผลผลิตปีนี้เนี่ยก็มีไปจนถึงสิงหาคมอีกไม่กี่เดือนแล้ว
ครับ นะครับก็เหมือนที่เพลงบอกเลยนะครับลำไยลำไยลำไยนะ
ใช่
ใช่ครับ
<laughs> นี่ภาคใต้เราก็มีลำไยให้กินกันละค่ะ
ครับ